สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C ที เอ็ม นะครับสำหรับร้านขายผ้านะครับ ขายผ้าไหม ขายผ้าต่างๆนะครับ ที่จะขายแบบตามความยาวนะครับ คือขายเป็นเมตรเมตรนะครับ เมตรละ ห้าร้อย บาท เมตรละ หนึ่งพัน บาท อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขายกันดูนะครับ ในโปรแกรม C ที เอ็ม POS นะเริ่มต้นนะครับ เพิ่มรายการสินค้าในเมนูนี้นะครับ สินค้าสต็อก เพิ่มรายการนะครับ ชื่อสินค้า ผ้าไหมนะครับ หน่วยนับเลือกเป็นเมตรนะครับ เพิ่มได้ที่ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ หน่วยนับเมตร แล้วก็บันทึกเมตรขึ้นมานะครับ มาที่รายการสินค้า แล้วก็หน่วยนับเลือกเมตร ผ้าไหมนะครับ เมตรละกี่บาท หนึ่งพัน บาท โอเค บันทึกนะครับ ตอนนี้เรามีสต็อกผ้าไหมอยู่ หนึ่งพัน เมตร แล้วก็บันทึกนะครับ มาขายผ้าไหมกันนะครับ มาที่หน้าแรก แล้วก็หน้าจอขายสินค้า เงินทอนเริ่มต้น ก็คลิกเข้ามาครับ ขายกี่เมตร สมมติขาย สิบ เมตร นี่ ใส่เข้าไปได้ สิบ เมตรนะครับ หรือ สิบสอง เมตร สิบสาม เมตร สิบสี่ เมตร แต่ว่านะครับเราสามารถสร้างมาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็สินค้าสต็อก เราสามารถสร้าง pop-up ให้มันใหญ่ขึ้นตรงช่องใส่จำนวนนะครับ เรามาเลือกที่ตรงนี้จำนวนเนี่ยจำนวนปุ๊บนะครับ เรามาที่หน้าแรกนะครับ หน้าจอขายอ่าคลิก มันจะมีช่องให้ใส่จำนวนจำนวนหรือความยาวนั่นแหละครับ ตอนนี้สามารถที่จะใส่ความยาวเข้าไป สิบ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนตาม กด enter เข้าไป ปุ๊บ เรียบร้อย Space bar รับเงินนะครับ คลิกเลือกพอดีเลยก็ได้ enter เรียบร้อยนะครับ นี่เมื่อกี้ สิบสอง เมตรนะครับ นี่สต็อกก็เหลือตรงนี้นะครับ เก้าร้อยแปดสิบแปด เมตร โอเค นะครับ สวัสดีครับผม